ลูกห้าเดือนยี่สิบสองวันนะคะ จะเริ่มบดข้าวผสมนมแม่ให้กินก่อนได้ไหมคะ เป็นมื้อแรก
จริงๆ คุณแม่รอให้ลูกอายุครบ หก เดือนก่อนถึงค่อยเริ่มป้อนข้าวมื้อแรกให้ลูกก็ได้นะคะ หรือว่าหากคุณแม่ค่ะ อยากจะเริ่มป้อนข้าวให้ลูกนะคะ แต่แบบให้ลูกเริ่มจากปริมาณน้อยๆ feel อารมณ์เหมือนว่าให้ลูกชิมข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมถ้าลูกมีความพร้อมนะคะ นั่งได้คอชันแข็งหยิบจับอาหารเข้าปากได้นะคะ ก็สามารถที่จะให้ลูกค่ะ เริ่มชิมอาหารก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าควรที่จะให้ลูกเริ่มกินอาหารเสริมตามวัยที่มีความเหมาะสมนะคะ หลากหลายนะคะ เพื่อให้ลูกได้รับสารอาหารที่เพียงพอนะคะ ส่งเสริมต่อการเจริญเติบโตของลูกจะดีกว่าค่ะ
เราค่ะคือเลิกใช้วิธีการข้าวบดราดนมแม่ไปนานมากๆแล้วข้าวบดราดนมแม่ค่ะมีให้เด็กอะค่ะคือเริ่มกินอาหารที่หลากหลายได้ช้าว่าจะเริ่มข้าวบดราดนมแม่ถามว่าถ้าแบบแม่เขาซีเรียสมากแม่เขากลัวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้รีบเริ่มแล้วรีบ step ว่าเขาอยากจะข้าวบดราดนมแม่ให้รีบบดมื้อเดียวพอจบวันถัดไปคือให้เขาขึ้นอาหารอื่นเลยแล้วก็จะบอกคุณแม่บอกว่าถ้าลูกไม่ได้วินิจฉัยว่าเป็นแพ้โปรตีนนมวัวไม่ได้แพ้อาหารอะไรใดๆอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะให้น้องกินอาหารที่หลากหลายได้เลยตั้งแต่มื้อแรกหมายถึงว่าข้าวมื้อแรกค่ะมีข้าวมีไข่แดงมีตำลึงนะคะเนาะแล้วก็บดให้น้องกินเติมน้ำมันเล็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะให้ลูกกินแบบนี้ได้เลยการที่เด็กได้กินอาหารนะคะที่หลากหลายตั้งแต่มื้อแรกจะทำให้เขาค่ะได้รับสารอาหารที่เพียงพอเหมาะสมโดยเฉพาะธาตุเหล็กเพราะธาตุเหล็กซีเรียสมากเลยนะได้ได้น้อยมีโอกาสที่ทำให้เด็กคนนี้ค่ะขาดธาตุเหล็กนะคะแล้วก็ซีดได้ซึ่งอาจจะส่งผลต่อพัฒนาการสมาธิแล้วก็สติปัญญาของเด็กได้นะคะ